โอ้โห
โห สุดยอด โอ้ ดิพันยา
ใส่อุปกรณ์เลย มึงมึงวิ่งแล้ว
มึง มึง
หมึกยังไม่ตายทุกคน
ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับทุกคน
ใช่ทุกคนตอนนี้ฝนตกหนักมากครับ
ฝนตกแล้วแล้วหมึกหมึกเราก็ย่างอยู่แล้วตอนนี้โอ้ย
ไปไป โอ้
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมไนท์นะครับตอนนี้เรากลับมาอีกแล้วครับกับคลิปเดินป่านะครับทุกคนนี่นะครับอยู่กับ
หน้าตาเดิมๆนะ
หน้าตาเดิมๆขี้โม้รายเดิมทุกคน วันนี้พาผมมานะครับในป่าก็บอกว่าเป็นที่ที่สวยมากเลยนะครับเขาเรียกว่า อะไรนะ
น้ำฉา
น้ำฉานะครับแล้วก็เส้นทางสะดวกสบายนะครับยุทธบอก
ใช่ ครับผมสะดวกมากครับ
สะดวกมากครับทุกคนดูด้านหลังผมครับตอนนี้
สะดวกมาก ดูสภาพด้วยครับ
ดู ดู รถรถที่จอดทิ้งมาแล้วนะครับนี่ดูสภาพ
ดูดูสภาพ
ดูสภาพครับแต่ละคน
โคตรสบายเลย
โอ้โหแล้วดูของผมครับโอ้โหคือแล้วเราแล้วคราวนี้ทุกคนดูครับเราจะต้องเดินขึ้นไปอีกนะครับเดินขึ้นไปอีกเท่าไหร่
สองกิโล
สองกิโล
บ้าบอ จริงครับ เดินขึ้นไปอีกสองกิโล
โอ้โห คือ ไม่รู้จะพูดยังไงที่นี่มีอะไรบ้างยุทธ
มีถ้ำ
อืม
แล้วก็มีน้ำตก
อ่า
แล้วก็เป็นหน้าผาชมวิว
โอ้
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
โห
มีลิง
มีลิงด้วย
ใช่ครับลิงจะประมาณห้าถึงหกสิบตัว
อ๋อแต่ว่ายุทธบอกผมนะว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มากแล้วเห็นว่ายังมีสัตว์ป่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เยอะแยะมากมายเห็นว่าเคยมีคนเห็นเสือด้วย
ใช่ ใช่ครับผม
โอ้มีคนเห็น
พวกเสือหมูป่าหมี
โอ้
มีเยอะครับ
โหทุกคนไปครับถ้าเราโชคดีเดี๋ยวเราเราอาจจะได้เห็นสัตว์ป่าด้วยนะทุกคน
ใช่ ครับขอขอแค่ลิงอย่างเดียวนะครับ
ขอแค่ไม่เอาเสือนะ
ขอแค่ลิงอย่างเดียว
ขอแค่ลิงอย่างเดียว
ลิงอย่างเดียวพอ
ใช่ครับ
โอเคอย่างอื่นไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาโอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง gpn ด้วยนะครับไปเลยครับทุกคนไปรอ
ไป
นี่ตรงนี้เป็นหน้าผานะทุกคนเนี่ย ไม่ใช่เป็นเหวใช่ไหมยศ ตรงนี้เป็นเหวเลยนะ ว้าว นี่ ถ้าต้นไม้ไม่บังนะตรงนี้จะเห็นวิวเลยใช่ไหมยศ
เราจะขึ้นไปที่สูงกว่านี้ข้างบน
อ๋อนี่พ่อของพี่ยุทธนะครับตัว พ่อเด็กครับ วันนี้ไม่ต้องกลัวหลงเพราะว่า <laughs> พ่อยุทธเป็นคนนำถ้ายุทธนำเนี่ย ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะไม่ค่อยถึง
โอ้ยเชี่ยวชาญ
<laughs>
กลัวหลงไม่กลัว
กลัวอะไร
กลัวตาย ปากซี่เลย
<laughs> นี่ป่าจริงๆเลยนะครับ โอ้ดูครับ เมื่อกี้เราข้ามมาประมาณกี่ลูกเขาได้ยศ
สองครับ
โอ้ <coughs> นี่เห็นไหมทุกคน เริ่มเห็นวิวนะครับ นี่เราอยู่สูงเหมือนกันนะเนี่ย ทางขึ้นนี้ค่อนข้างลำบากนะเพราะฝนตกด้วยนะทุกคนอะไรยศ
ไม่ตัดครับทุกคน
ไหน
นี่ครับนี่นี่
นี่เหรอ
ใช่ครับผม
ขี้อะไร
มันเป็นขี้หมู
นี่เหรอ
ใช่ครับ
หมูอะไร
เป็นหมูป่าหมูดินครับ
จริงเหรอ
นี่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 มันเรากินพืชผักมาทุกคน
โอ้ย โอ้
ขี้เต็มมาเลยครับ
เห็นไหมได้ความรู้จากพรานป่าด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับผมนี่กินลูกต้นไม้มาครับ
พรานป่าที่ว่าพาหลงคลิปที่แล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
มันเป็นการแสดงครับทุกคน
โอ้มันเป็นการแสดงเหรอ
ใช่
อ๋อเอาคนละคนกันใช่ไหม
คนละคนครับ
อ๋อ ว้าว ว้าวทุกคน
เราจะมาครึ่งทางแล้วทุกคน
ครึ่งทาง
ใช่ครับ
นี่ครึ่งทางอยู่เลยเหรอ
เราจะมาครึ่งทางแล้ว
โอ้เหนื่อย
ดูบรรยากาศครับ
บรรยากาศ
ใช่
นี่เป็นหน้าผาเนาะ
ใช่ครับ
โอ้
ระวังนะครับฝนตก จะลื่นหน่อยครับ
มันลื่นมันลื่นนะ ถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปเราขึ้นไปอีกนี่มันมีหน้าผาแบบนี้ดูอีกไหม
มีครับแต่เป็นหน้าผาที่สูงกว่านี้
สูงกว่านี้เห็นวิวชัดกว่านี้ไหม
ใช่ครับ เห็นวิวชัดกว่านี้
โอเค อีกสามร้อยเมตรเนี่ยพ่อยศบอกแล้วนะครับ
ไม่ ความสูงความชันของหน้าผา
ฮะ
ความชันของหน้าผาประมาณสามร้อยเมตร
โอ้ สูงนะครับสามร้อยเมตรเนี่ย
ใช่ ทุกคนครับนี่ถ้าเป็นไปได้ถ้าถ้าเราไม่เคยเดินป่านะครับพยายามระมัดระวังครับตอนอย่าจับนะครับ
อ่าใช่
ตอนตอนนี้อย่าจับนะ ตอนนี้ยางมันจะเผาเนื้อไหม้เลยนะครับ
ต้นอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าต้นรักรักเขา
นี่ ต้น ต้นนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ รักเขาตัวเนี้ยถ้ายางมันมันจะมียางใช่มันจะเปื่อยนะทุกคน
มันคันเหรอ
เหรอเนื้อเปื่อยเลยใช่ไหมเออนี่ทุกคนดูไว้นะครับใครเดินป่าต้นแบบนี้นะ
เนื้อเปื่อยใช่ครับผม ต้นแบบนี้นะครับ
เนื้อเปื่อยอร่อยดี
อะไรก่อน
พยายามอย่าอย่าไปโดนมันนะครับ อันนี้ต้นใหญ่มันนะทุกคน
ต้นอะไร
ต้นรักเขาเมื่อที่ผมว่าเมื่อกี้ครับ
อ๋อ
แต่ เนื้อมันจะสวยนะเนื้อไม้มันจะสวยมาก
อ่า
ใช่เดี๋ยวไว้
เขาเอาไปทำบ้านทำอะไรได้ไหม
ใช่ได้ครับเดี๋ยวให้
ว้าวนี่ดูก่อนวู้ ทุกคน วิว
นี่ตอนเช้านะผมว่าหมอกนี่สุดยอดมากครับทุกคน
เอาอย่างนี้ถ้าทุกคนอยากจะให้เรามานอนพักที่นี่
ใช่ใช้
เพื่อดูทะเลหมอกในตอนเช้าหรือว่าใช้ชีวิตตอนกลางคืนอยู่ในป่าแบบจริงๆเลยแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงในป่าเลยครับ
เออยี่สิบสี่ชั่วโมงในป่าเลยก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันเยอะๆนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างฝากคอมเมนต์อะไรก็ได้ครับคอมเมนต์ข้างล่างเลยเดี๋ยวพวกเราจะมาจัดให้นะครับทุกคน
น่าจะสูงกว่าสามร้อยเมตรนะครับผมไม่เชื่อลองลงไปดูดิ
ว้าว โอ้ ทุกคน
ไม่เล่น
เนี่ยลองจับไว้
ลื่นลื่นลื่นเดี๋ยวไปกิน
นี่ ควรดูครับ
ทุกคน
ครับ
นี่เดี๋ยวเราจะนอนกลางเต็นท์กันแถวๆนี้นะ
แถวๆนี้เหรอ
ใช่
ถ้าถ้าเกิดว่าเราได้มา
ใช่
นอนบนหินนี่เลยเหรอ
ใช่เรากางเต็นท์บนหินนี่เลยครับทุกคน
มันจะเย็นไหม
เย็นอยู่นะ
เอวเอวจะเคล็ดหรือเปล่า
โอ้ย
เอ้ย
ทำอย่างอื่นเคล็ดกว่านี้อีก
ทำอะไรปอน
ฮะ
ทำอะไร
พื้นอะไร
อ๋อวิดพื้นโอเค
สิครับ
โอ้ดูครับ
ว้าวทุกคนดูวิวด้านหน้าผมครับ
ใช่มาครับทุกคนนี่เริ่ม
นี่ดูครับว้าว
เห็นไหม ใช้ซูมไปดูหน่อยครับ นี่หมอกครับทุกคนดู
นี่ นี่นะครับ
ตอนนี้ประมาณ สี่โมงเย็นฮะทุกคน
อ๋อ
เอาสี่โมงเย็นนะบินบอกได้ไง
แล้วจำไม่ได้เหรอ
ว่า
ไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว
ไปไป
เหมือนกับ
<laughs>
เรียกว่าต้นต้นสน
นี่
หายากมากคน
อ่า
สนทรายครับ
เนี่ย นี่นี่นี่อันนี้ต้นสนใช่ไหม
อ่า
ใช่
นี่ต้นไม่มีใครสน
ส่วนมากคนคนที่ชอบปลูก
คนที่ว่าเขามาหาของป่านะ
ใช่มาขุดต้นไม้ไปปลูกครับไม่แนะนำนะทุกคนไม่แนะนำเนี่ยครับ
อ๋อ อ่าไม่แนะนำใช่เออเรา
ใช่ครับ
ธรรมชาติอะนะ
เราไม่แนะนำการล่าสัตว์ ในป่าสงวนแล้วก็เราไม่แนะนำ ในการเอาของป่านะครับมาเป็นของตัวเองนะครับ เราไม่แนะนำนะครับ คืออยากจะให้อนุรักษ์ธรรมชาติเอาไว้คงเดิมนะครับทุกคน เรามาเที่ยวเรามาชมได้นะครับแต่ว่าก็ ก็ต้องอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับไปต่อ
พ่อพ่อบอกว่าโคตรเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยจริง
แต่คุ้มคุ้ม
อ่า
คุ้มมาก
ว้าว โอ้นี่จุดสูงสุด โอ้นี่พ่อพ่อพิยุทธเขาบอกนะว่าตรงนี้เป็นจุดสูงสุดแล้วนะครับ
บอกเก่าไม่ใจเขาไปได้นะ
ว้าวว้าว
ตามมันนั้น คน
โอ้
ทุกคนครับ
ว้าว
คิดดูว่าตอนเช้าหมอก
โอ้
ผมมาครับหมอกเต็มเลยครับทุกคน
โอ้ยสวยจริงทุกคน
คิดดูว่าหมอกมันจะขนาดไหนอะ
โอ้ โอ้โห อย่างนี้ต้องเช็คอินหน่อยแล้วครับ
ใช่
สามสองไป
เอา
โอ้ นิพันยา
มาทุกคนดูครับ มองได้ไกลมากครับ นี่
โอ้ยสวยจริง อันนี้ทุกคนดูนะตรงนี้มันเป็นป่าหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นอ่าป่าสวนยางของชาวบ้าน
ใช่ครับข้างล่างนี้เป็นป่าสวนยางของชาวบ้าน
แล้วก็ อ่าแต่ว่าข้างล่างตรงเนี้ย เป็นป่าป่าจริงๆเลย
ใช่ครับ
นะครับ เราดูทุกคนดูตรงนู้นครับดูมันเป็นหมอกเลยนะ
ใช่
เห็นเป็นหมอกเลยอ่ะ
ตอนนี้สี่โมงเย็นนะทุกคนสี่โมงเย็นครับแต่ตอนเช้านี่โอ้โห
โอ้ สุดยอด โอ้ ตรงนี้พ่อพิยุทธบอกว่าเป็นหน้าผานะครับ ชันประมาณสามร้อยเมตร
ใช่ครับ
นี่ต้นเข็มป่านะทุกคนนี่ นี่ครับ สวยมากว้าว สวยสวยสวยอุดมสมบูรณ์มากเลยครับในป่านี้ แต่ตอนนี้เรายังไม่เจอลิงดีใช่ไหมพี่ยศ
ยังครับ มันน่าฝนมันตกด้วยครับ
เออฝนมันตกลิงมันไม่ออกมาเนาะแล้วปกติลิงมันอยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยครับริมหน้าผาแถวนี้ครับ
อ๋อ โอ้ตรงนี้นี่คือ ทางที่เราเดินนะครับทุกคนแบบ เรียบหน้าผาไปเลย <laughs> โอ้โอ้ปอนปอนมาได้ไหม
สบายสบาย
สบายสบาย โอเคนี่ทุกคนดูครับนั่น หิวเลยนะครับเนี่ย ทางเดินนิดเดียวเองตอนนี้ ว้าว ฮะ โอ้ ทุกคนนี่ครับ นี่คือหน้าผานะและตรงนี้นะครับนี่เป็นรากของต้นไทรนะครับทุกคนนี่ ตรงนี้ครับ โอ้เดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูครับนี่ โอ้ รากใหญ่มากครับทุกคน โอ้โหสมบูรณ์มากเลยที่นี่ เดี๋ยวไปให้ดูชัดๆดีกว่าครับ โอ้ลื่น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  โอ้ยเอาแล้ว เล่นแล้ว
เล่นสไลเดอร์ก็ไม่บอก
โอ้โห โอ้ย โอ้โห เรียบร้อยแล้วตอนนี้ อยากให้ดูภาพนี้มากเลยครับ โอ้ โอ้ ว้าว ทุกคนดูครับดูรากมันนะครับ รากต้นไทรนะครับนี่ ทุกคนดูครับใหญ่มาก แล้วตอนนี้เรากำลังเดินเลียบหน้าผาไปเลยนะครับหน้าผาที่ว่าเราไปชมวิวเมื่อกี้นะครับทุกคน โหคุ้มเลยมาครั้งนี้
นี่คือการเดินเท้าของจริงนะเข้าป่า
อ่าใช่ฮะ
นี่ครับอันนี้ที่นะครับ
ขี้อะไรเนี่ย
ที่หมูดินครับใช่
นี่เหรอ หมูดิน
ใช่ครับ
อ๋อหมูดินมันจะอยู่ในรู
เราเจอตัวแล้วทุกคน
เจอแล้วเหรอไหนไหน
มาดู
โอ้
แต่ระวังนะ
ฮะ
มันดุเหมือนกันนะทุกคน
ดุเหรอ
สมัยตอนผมเล็กๆผมจำได้ครับ
อืม
พ่อพาผมไปเที่ยวป่าเหมือนกัน
อ่า
แล้วโดนโดนมันไล่กัดนะครับ
เหรอ ตอนตอนตอนนี้มันอยู่ในรูใช่ไหม เรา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 จะเข้าไปดูได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าถ้ามันออกมานี่คือไม่มีที่วิ่งนะ
เราวิ่งไม่ได้เลยใช่ไหม
ดูครับวิ่งไปไหนครับไม่ทันมันนะครับทุกคน
เออเราจะวิ่งไปไหนแต่ว่า
ใช่มันอยู่ในรูนี้ครับ
คือ คือหมูดินมันอยู่ในรูนี้ตอนนี้
ใช่ใช่ครับ
แต่คืออันตราย
อันตรายครับถ้าถ้ามันลูกอ่อนด้วยนะผมเมื่อก่อนนี่เคยเจอประสบการณ์ทุกคน
เราอย่าเข้าไปใกล้ คือ
วิ่งกับทั้งป่าเลยครับ
วิ่งทั้งป่าเลย
ใช่มันไล่ตามผมโอ้
อ๋อ โอเคถ้างั้นเราก็ปล่อยเขาไว้ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับอย่าไปยุ่งกับดีวันดีกว่า
โอเค โอ้ผมชอบหน้าผามากเลยอ่ะทุกคนผมชอบผาหินมากเลยอ่ะสวยมากเลยอ่ะทุกคน
ตามมาเจียว
ฮะ
ฝั่งตามมาเจียว
อืมสวยจริง สวยมาก ว้าว
ใช่
นะ โอ้
ไปวิ่งไป
วิ่งแล้ว หมูดินเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ ฮะ
นี่ที่ดูอยู่มันอีกตัวครับทุกคน
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้คือหมูดินใช่ไหม
ใช่
โอ้ ว้าวโอ้ โอ้
เราปีนมาจากข้างล่างนะทุกคน
เราปีนเราปีนหน้าผาขึ้นมา
ใช่ เห็นไหมที่เราเมื่อกี้ที่ถ่ายหน้าผาดูครับ
น่เราปีนหน้าผานั่นแหละขึ้นมา
ใช่พ่อผมอายุหกสิบนะครับพาผมปีนนะฮะ ต้องยอมแกนะทุกคน
ทุกคนครับคือเมื่อกี้เรากำลังจะเดินไปที่ถ้ำ แต่ว่าบังเอิญว่าหินที่หน้าผานะครับหล่นมาปิดถ้ำเอาไว้นะครับก็เลยเข้าไปไม่ได้
ใช่
นะครับในเมื่อถ้ำเราเข้าไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปกันที่ น้ำตกใช่ไหมยศ น้ำตกอะไรนะน้ำตกวังฉา
น้ำฉา
น้ำฉานะครับเราเดี๋ยวเราจะไปน้ำตก วังฉา
น้ำชา
<laughs> น้ำตกน้ำฉานะครับเราจะไปกันที่นั้นเพื่อที่จะทำอาหารกินกันนะครับผมเตรียม อาหารเมนูสุดพิเศษมาแล้วทุกคนเดี๋ยวต้องไปดูนะครับว่าเป็นอะไรนะครับทุกคนไป ถึงแล้วนะครับทุกคนน้ำตกน้ำฉาเหรอ
ใช่ครับ
น้ำตกน้ำฉาเดี๋ยวเราทำอาหารกินกันที่นี่นะทุกคนอ่ะไปครับเริ่มกันเลย
ด้วยได้ นี่นะครับทุกคนวัตถุดิบเรานะครับ
ใส่อุปกรณ์เลย
บอกวิ่งแล้ว
ได้
มึง มึง หมึกยังไม่ตายทุกคน
คนน่ะคนจะตาย
โอ้
ดูทุกคนดูว่าเมนูของเรา
เออ เอาปน
นี่คือนี่คือเมนูของเรานะครับทุกคน
หมึกหมึกยังเป็นอยู่นะทุกคน
ไอ้นี่หมึกเต้น
หมูนะทุกคน
หมูเกลือว่า หมู รบจริง
นี่เมนูของเรานะทุกคน ได้ได้ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะทุกคน
ใช่ทุกคนตอนนี้ฝนตกหนักมาก
ฝนตกแล้วแล้วหมึกหมึกเราก็ย่างอยู่แล้วตอนนี้โอ้ย
ไปไป โอ้
ตอนตอนนี้เราต้องกลับแล้วนะทุกคน
โอ้ตก
โอเค
ตกหนักมากเลย
คือ คือคือหมึกเนี้ยคือเดี๋ยวเราจะเอากลับไปกินกันที่บ้านยุทธนะทุกคนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นก็คลิปนี้ก็ เราจบลงเลยดีกว่านะ
โอเคครับ
โอเคเราขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้
แต่ว่าอย่าอย่าลืมว่าใครจะให้มาเรานอนนอนนอนที่นี่นะ
เออถ้าถ้าอยากให้เรามานอนที่นี่นะมาใช้ชีวิตกลางป่าแบบแบบจริงๆเลยนะครับก็ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์เยอะๆกดไลค์เยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจัดให้ครับทุกคนไว้เจอคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
อืม
ยอดครับทุกคน
อืม
อืม
น้ำจิ้มนะน้ำจิ้มอืม
คนกินไม่ได้ก็นั่งดูปากเลยนะ
นี่นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
นี่ถ้าได้กินนะริมน้ำตกเนาะอืม
ฝนมันตก
ใช่ทุกคนเสียดายมากครับฝนตก
เราก่อน
อืม
เหมือนภาพผมมาทรมานอ่ะ
อืม